ถวยร้อยเชือกนะครับนี่ ถวยร้อยเชือกนะครับ ก็หลังจากที่ถอดออกมาครับเนาะถอดออกมาครับ เบิ่งครับเด้อเบิ่งว่าจะ ไปตกแต่งได้บ่ครับจะไปตกแต่งได้บ่เพราะว่านี่ก็เบิ่งรอยแล้วครับ หาเหลี่ยมหาลาย มันจะบ่ลงล็อกแล้วครับมันก็ต้องมีการปรับแต่งครับเด้อเดี๋ยวสิปรับแต่งว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ ซูมเลยซูมเลย เดี๋ยวก่อนเด้อ สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นครับนี่คือว่าเป็นหนึ่งรายการครับของ ตัวร้อยเชือกนะครับตัวร้อยเชือกเขาเรียกว่า ถวยร้อยเชือกครับ ก็ นี่ครับนี่เขาก็เอาตัวนี้ครับนี่ตัวบอสตัวนี้เจียเข้าไปครับเจียเข้าไปแซงเข้าไปเพราะว่า มันราคามันอาจจะบ่แพงปานใดหรอกครับเอาแบบ แบน ราคามันอาจสิบ่แพงปานใดครับแต่ว่า ยุคนี้ครับเนาะยุคนี้สมัยนี้ครับนี่แต่งกันนี่ยุคนี้สมัยนี้มันก็ต้องประหยัดครับประหยัดอันไหนที่ประหยัดได้ครับกับประหยัดครับนี่ผมจะให้เบิ่งครับอันที่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดครับเด้อ3หู้ครับนี่3หู้ ตัวนี้ครับเปรียบเทียบด้วยครับ3หู้ที่ผมใส่มานี่300,000ก่อนเท่ากับว่าหู้ ลองละแสนก่อนครับลองละแสนก่อนครับนี่1 2 3ครับมันจะเป็นคู่ครับเนาะนี่เป็น2เซน2เซน2เซน ถ้าเฮาบ่ถูถ้าเฮาบ่แต่งนี่คือว่าถ้าเป็นร่องนี่ครับนี่โอกาสที่ก่อนบ่งามครับก่อนบ่งามแล้วก็โอกาสเสือกที่จะขาดได้ครับเพราะว่าการบังคับการแล่นการอิสระของเสือกนี่มันบ่ได้ครับเฮาก็ต้องเป็นการต้องเกียร์ครับเด้อครับต้องเกียร์ออก <laughs> ต้องเกียร์ออกครับนี่นี่ครับบ่มีหยังหลายครับบ่มีหยังหลายนี่ครับนี่ก็คือว่าแนะนำเป็นการแนะนำครับเนาะแนะนำคือว่าประหยัดครับประหยัดเฮาก็แต่งมาครับนี่จากที่เฮาเกียร์แล้วครับนี่หน้าตาจะเป็นจังซี่เด้อเด้อครับเด้อ เอาละครับเอาละครับฝากไว้ครับฝากไว้มันก็บ่แพงหรอกครับแต่ว่า อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดครับนี่ครับ
อืม
นะครับเด้อ นี่ครับ เป็นหนึ่งเคสครับ หนึ่งรายการนะครับ ที่จะนำเสนอนะครับ นำเสนอบางที่นะครับเด้อ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับ บางท่านอาจจะว่า เอ๊ะ มันเป็นอิหยังน้อ ก้อนเฟืองคือคดน้อ ก้อนเฟืองคือขาดน้อ นี่ครับ เพราะว่ามันเกิดจากการเป็นร่องครับ เป็นร่องเชือกเนาะ เป็นการเสียดสีครับ เสียดสีครับของเชือกเข้าไปครับ แล้วก็สิเฮ็ดให้การดึงการโน้ม โน้มไปบ่ดีครับ โน้มไปบ่ได้จังหวะครับ เพราะว่ามันต้องให้มันเป็นจังหวะนี้ครับ ต้องให้เป็นแบบนี้ครับ มนๆ ครับ ถ้ามันเป็นร่องครับ อิสระในการ โอ้ เล็บนี่ครับ คือว่าเนาะ น้ำมันครับ น้ำมันก็ตั้งแต่เมื่อวานครับ น้ำมันก็จาระบีแหน่หยังแหน่ครับ ก็บ่ได้ตัดครับ <laughs> ขออภัยครับเด้อ นี่มันอาจจะบ่สวยงามครับ มันอาจจะบ่สวยงาม <laughs> เข้ามาในเรื่องของไอ้การดูแลนี่เนาะ เดี๋ยวเล็บนี่คือเฮาตัดเลยครับ แต่ตอนนี้ก็ค่อยตัด ค่อยว่ากันทีหลังครับ อันนี้คือว่าเนาะ คุณสมบัติครับเนาะ ตัวนี้ก็หลายเครื่องอาจจะหลายรุ่นครับ หลายรุ่นหลายเครื่องอาจจะใช้เป็นถ้วยร้อยเชือกครับ ถ้วยร้อยเชือก ก็ใส่เข้าไปครับ ก็ถอดออกมาครับ ถอดออกมา ที่จริงครับ ที่จริงผมว่าจะซื้อใหม่ครับเนาะ มาเบิ่งแล้ว มาพิจารณาเบิ่งแล้ว โอ้ มันแต่งได้ตัวนี่ครับนี่ ผมก็เลยเอาบอสมาเจีย มาเจียครับ เจียออกให้มันแต่ง ให้มันงามๆ ครับ นี่ พอแต่งมาแล้วก็แจ๋วแล้วครับ แจ๋ว บ่ต้องไปเสียเงินครับ เฮาก็ประหยัดได้ครับ ประหยัดได้ครับ ตัวนี้ ประหยัดได้หน่อยหนึ่ง เฮาก็เข้าไปครับนี่ เฮาหาเหลี่ยมนี่ครับเนาะ นี่ หาเหลี่ยมนี่ครับนี่ หาเหลี่ยมนี่ครับนี่ เข้าไปแล้วก็อีกสามตัวก็อยู่ทางใต้ครับ เฮาก็ขันครับมัน ถ้านี่สังเกตครับ เบิ่งครับเด้อ สำหรับเครื่องผมแล้วครับนี่ ร่องหนึ่งจะได้ประมาณเป็นแสนก้อนเลยครับ เป็นแสนก้อน บางคนอาจจะว่า โอ้ มันบ่แพงดอก ซื้อเอาก็ได้ แต่ว่าบางทีครับ เฮาก็ต้องเซฟครับ เซฟค่าใช้จ่ายครับ มันตัวหนึ่งอาจจะบ่แพงปานใด แต่ว่าเฮาก็ต้องเซฟค่าใช้จ่ายครับ ก็ใช้ได้โดนนะครับ สำหรับผมครับเด้อ ใช้ได้โดน เพราะว่าของผมมันเป็นเครื่องที่ทำงานตลอด การเสียดสีมันก็เสียดบ่อยครับ บ่อย ก็ทำให้เฮาก็ต้องเปลี่ยนครับ เปลี่ยน พอนี่ครับนี่ พอเหลี่ยมนี่ครับ เอาง่ายๆ ครับ เหลี่ยมนี่เนาะ เหลี่ยมนี่ครับ เป็นร่องนี่ครับ มันเป็นฮอยเนาะ เฮาก็หมุนใหม่ครับเด้อ พอเป็นร่องปั๊บ เฮาหมุนครับ หมุนมาเหลี่ยมนี่ครับ พอเหลี่ยมนี่เป็นรอยครับ เฮาก็หมุนคลายออกใหม่ครับ คลายออกใหม่ ก็เป็นดีนี่ครับ จะได้สามร่องครับเด้อ จะได้สามอันครับ มันจะได้สามตำแหน่งครับ ในถ้วยหนึ่ง แต่ว่าเป็นหาอีกก็บ่ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิแล่นบิดเข้าหากันนั่น แฮงแต่สิยากครับ พยายามถ้วยหนึ่งครับ ถ้วยหนึ่งได้สามเทื่อนะครับเด้อ ถ้วยหนึ่งจะได้สามรอบครับ จะเปลี่ยนไอ้หาเหลี่ยมได้สามเหลี่ยมครับเด้อ ก็บ่แนะนำให้ได้สี่ห้าเหลี่ยมครับ เพราะว่ามันก็ถอดออกมาก็ใช้เวลาบ่โดนครับ ใช้เวลาบ่โดนปานใดครับ ในการ ก็น่าจะทั้งถอด ทั้งใส่ ทั้งเจีย ก็น่าจะประมาณจักชั่วโมงหนึ่งครับเด้อ ชั่วโมงหนึ่งเป็นอย่างน้อยครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้แล้วก็คือว่าการแนะนำครับ แนะนำคือว่านี่ก็ปัจจัยครับเด้อ ปัจจัยหนึ่งคือว่าบางคนว่าเชือกมันบ่มัด บ่มัดนี่ก็มีส่วนนะครับเด้อ เชือกเป็นร่อง เชือกข้างหนึ่งเป็นร่อง ข้างหนึ่งบ่เป็นร่อง นี่ครับ นี่สำคัญครับ สำคัญ นี่ครับนี่ ผมก็เจียมาครับนี่ ตัวนี้ก็เจียมาแล้ว แต่งมาแล้ว ให้มันดีๆ ครับ นี่คือว่าเตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมครับเนาะ นี่ก็แดดออกแล้วครับนี่ ไปเบิ่งเฟืองมาเมื่อวานครับนี่ เมื่อวานวันที่ 26 เนาะ นี่ครับนี่ มื้อหนึ่งครับเด้อครับ มื้อหนึ่ง การอัดก็ต้องเตรียมพร้อมไหมครับ หกม้วนครับ ผมจะเอาไปหกม้วนครับเด้อ เป็นอย่างน้อยนะครับ เป็นอย่างน้อยหกม้วน แล้วก็สิเสริมไปอีกสี่ม้วน หรือว่าเป็นแปดม้วนหรือ 10 ม้วนครับ เพราะว่าต้องเบิ่งหน้างานครับ สำหรับหน้างานผมน้องอาจสิเป็นหน้างานใหญ่ ก็ต้องใส่ในเรื่องของเชือกครับ เชือก เชือกก็ต้องหลายครับ แล้วก็เพิ่มเติมครับเด้อ นี่การต่อเชือกครับนี่ นี่การต่อเชือกครับที่ดีที่สุดครับนี่ บ่ให้มันหลุด บ่ให้มันขาด บ่ให้มันขาดข้อต่อครับนี่ นี่ครับนี่ ตามรูปครับเด้อ ตามรูปครับนี่ กะเชือกเส้นหนึ่งครับ แบ่งเป็นสองทางครับเด้อครับ แบ่งเป็นสองทางครับ แล้วก็เอาฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งตัดออกมาครับ ฝั่งสั้น แล้วก็มาต่อฝั่งยาวฝั่งนี้ครับเด้อ แล้วเอาฝั่งยาวฝั่งนี้มาต่อฝั่งสั้นฝั่งนี้ครับ มันสิเฮ็ดให้การ นี่ข้อต่อครับ ปมตรงนี้ครับ แล้วก็การแล่นผ่านถ้วยครับ ผ่านหวีครับ ผ่านหวี การเกาะการหยังตัวนี้ครับ ก็ดีครับ ดี มันจะเฮ็ดให้เฮาลดปัญหาในเรื่องการแตกครับเด้อ แตก ในเรื่องการแตกครับ ตัวนี้ครับที่ผมใส่มาครับเนาะ 10,000 ก้อนครับเด้อ 10,000 ก้อนครับ เป็นของหงส์แทรกเตอร์ครับ ขอโทษครับเด้อ นี่ครับนี่ เป็นของหงส์แทรกเตอร์ครับ สี่กระสอบก็จะอยู่ประมาณหมื่นเศษๆ ครับ 10,000 ก้อน 10,000 ก้อน ผมจะแตกประมาณ 10 กว่าก้อนนะครับเด้อ 10 กว่าก้อนครับ ในหมื่นก้อนครับ 10,000 ก้อนก็ได้ประมาณสี่กระสอบครับ สี่กระสอบก็ได้หมื่นเศษๆ ครับ นี่คือว่าตราหงส์แทรกเตอร์ครับเด้อ นี่ที่ผมใส่อยู่เป็นเบอร์ 8 ครับ เป็นเบอร์ 8 ลักษณะของเขาก็คือว่านิ่มครับ นิ่มครับ จะถนอมในเรื่องของใบมีดครับ ใบมีดเฮา แล้วก็ทุกอย่างทุกอย่างเฮาก็คือว่าแจ๋วครับ แจ๋ว แล้วครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องฝากครับ ฝากในเรื่องของถ้วยครับ ถ้วยร้อยเชือกครับ แล้วก็การต่อเชือกครับ การต่อเชือก นี่ครับเนาะ ก็ต้องฝากไว้นะครับเด้อ ฝากไว้นะครับ โต้ง ฟางซิ่งครับ ก็พบพ้อกันใหม่นะครับเด้อ ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ